บ้านไม้เอกสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูเสาบ้านที่จัดเตรียมให้ลูกค้ากันค่ะ เป็นงานไม้ประดู่ของบ้านขนาด6คูณ8เมตร ใช้ทั้งหมด 9 ต้น งานไม้ประดู่และไม้เนื้อแข็งรวมต้องมาปรับแต่งให้ตรงก่อน รีดใส่ให้สวย ก่อนนำไปประกอบบ้านให้ลูกค้าค่ะ เสาคุณภาพเน้นๆ คัดสรรคุณภาพมาให้อย่างดี หากมีรอยตำหนิ ช่างจะทำการโป๊เก็บให้หมดค่ะ ไว้ใจได้เลย เมื่อปรับแต่งขัดเรียบร้อยแล้ว ลงน้ำยาย้อมสีไว้ เพื่อรักษาหน้าไม้ ขับเน้นลวดลายของตัวไม้ ให้สวยเด่นชัดยิ่งขึ้น ลายไม้ประดู่สวยๆ ลูกค้าเข้ามาดูแล้วถูกใจมาก ได้รอยยิ้มของลูกค้า ช่างก็มีกำลังใจทำงานขึ้นเยอะเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยเด่นสะดุดตา ลายไม้เด่นชัด หากชื่นชอบสามารถสั่งให้ทางร้านจัดหาให้ได้ค่ะ สนใจติดต่อ 0871231040